สวัสดีค่ะพี่พีนะคะวันนี้มาบาซาใต้นะคะเจอเจอกับน้องเฟิร์นแล้วแล้วนะคะวันนี้นี่มีรถเก๋งมาฝากกันแล้วนะคะพี่น้องนะคะเติมสต็อกกันให้อีกสักหนึ่งครั้งนะคะกับรถเก๋งอีโคคาร์นะคะใส่ประหยัดน้ำมันนะคะจัดรุ่นนี้มาให้แล้วนะคะ Mitsubishi Attrage นะคะ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะคะคันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะเลขไมล์แค่ สี่หมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นนะคะมาพร้อมกับสีสวยมากนะคะสีเทาดำสีรูนะคะขับได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะคะราคาถูกมากๆแค่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะเลขไมล์ก็หลักหมื่นเท่านั้นนะคะคันนี้ผ่อนแค่ สี่พันกว่าบาทตลอดสัญญาค่ะแม่จ๋าแต่ที่สำคัญประวัติดีฟรีดาวน์ได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากเลยค่ะพี่ขานะคันนี้ออปชั่นเยอะๆลอนๆกันเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูสภาพภายนอกและภายในกันเลยจ้า มาพร้อมกับสภาพกระจังหน้าแบบโครเมียมพันนี้เลยนะคะโลโก้นะคะไม่มีรอยสนิมนะคะ ดวงไฟใสกลมโตค่ะแม่จ๋านี่มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะคะ daytime นะคะ ตกแต่งโครเมียมมานะคะเรียบหรูดูดีนะคะบี สไตล์คุณนู่เลยนะคะสำหรับคันนี้ได้ในสีเทาดำสีดูแลรักษาง่ายนะคะพี่นะ นี่ กระจกติดไฟเลี้ยวมองข้างมาแล้วนะคะสำหรับตัวโลนะตกแต่งตรงนี้มาด้วยนะคะเป็นโครเมียม ล้อแม็กอัลลอยเดิมๆจากมิตซูเลยนะคะเปลี่ยนยางให้ไหมทั้งสี่เส้น ตัวยางเป็นยางขอบสิบห้านะคะบีนี่ สภาพสะอาดสะอ้านมากนะคะรับประกันรถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะเลขไมล์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนสามารถตรวจเช็คศูนย์ได้นะคะหากตรวจเจอว่ามีการชนพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือกรอไม่มานะคะน้องเฟิร์นยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนไปเลยค่ะแม่จ๋านะคะอ่ะ อย่าเปิดมาเลยในส่วนของแผงประตูกับแมทอาร์กันแล้วนะคะ อ่าเริ่มจะแผงประตูกันเลยนะคะน้องเฟิร์นจะให้ดูนะคะในส่วนของตัวอย่างนะคะ ไม่มีผุไม่มีพังนะคะไม่มีรอยตำหนิเลยนะคะสภาพอย่างเดิมๆโรงงานนะคะแผงประตูเดิมๆแม็กองแม็กอาร์คนะคะอย่างอยู่เหมือนเดิมเลยนะแผงประตูเดิมๆไม่มีเปลี่ยนไม่มีโทษไม่มีไม่มีตัดต่อไม่มีส้มสร้างนะคะ ของเดิมของแท้เจ้าโรงงาน ลำโพงลำโพงนะคะอย่างเดิมๆใส่แก้วน้ำได้นะคะสภาพสะอาดสะอ้าน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ นี่ให้ดูสภาพบัวหนุ่งหัวน็อตได้เลยพี่บี รับประกันเลยว่าของเราเดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีเปลี่ยนไม่มีทอดนะคะเน้นรถสวยรถเดิมนะคะรถไม่สวยเสรีไทยไม่เอามาขายแน่นอนค่ะพี่น้องนะเดี๋ยวดึงแมทอาร์คกันให้ดูสักนิดนะคะพี่น้อง สำหรับแมทอาร์คของเราเป็นไงกันบ้าง นี่ ชึบชึบชึบ นี่พี่ๆดูได้เลยนะคะสำหรับแมทอาร์คนะคะรถสวยรถดีรถมีคุณภาพนะคะแมทอาร์คต้องเรียงสวยกลมครบทุกจุดแบบนี้นะคะจงไม่สูญไม่ให้ไปไหนนะคะต้องอยู่อย่างต้องอย่างอยู่เหมือนเดิมนะคะต้องสวยต้องลึกชัดแบบนี้นะคะพี่น้องนะ รับประกันเลยของเรานะคะมีการตรวจเช็คให้ก่อนออกรถนะคะมากกว่าสามร้อยจุดนะคะจากบริษัทอูครูเอสเปชั่นหรือว่าจะเป็นบริษัททิเชอร์นะคะ พีพีสามารถ search Google ดูได้นะคะของเราเชื่อถือ ได้แน่นอนนะคะเป็นมาตรฐานบริการของรถโดนใจนะคะมีการตรวจเช็คให้แน่นอนพี่น้องนะเราเราจ้างมาโดยเฉพาะเลยนะคะสำหรับบริษัทรถรถนะคะพี่น้องนะอ่ะมาดูแผงประตูข้างล่างกันแล้วนะพี่น้องนะมาในโทนสีดำนี่สวยๆงามๆตกแต่งโครเมียมมานะคะลูกเล่นดีไซน์ของเขาก็คือดี ใช้ง่าย ไม่วือว่าเรียบง่ายดูดีทันสมัยน่ารักนะคะขับได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะสำหรับคันนี้ขับง่ายเป็นเล็กอ่าเป็นแบบว่า คันไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปนะคะไม่เถอะท้าขับสบายนะคะเหมาะสำหรับขับในเมืองนะคะไม่ต้องเว้นพื้นที่ม้านะคะสำหรับคันนี้นะ จอด ตามซอกตามซอยก็คือเข้าได้หมดเลยนะคะไม่ต้องเว้นพื้นที่ม้าไม่ต้องเพื่อใครนะคะคันนี้นะ รับประกันเลยว่าของแท้ของเดิมแน่นอนนะคะน่ารักกระปุกกระปิ๊กแน่นอนนะ นี่หัวนงหัวน็อตอย่างเดิมๆเลย อ่าดึงเม็ดอักกันให้เลยกันแล้วนะคะสำหรับตรงนี้นะ นี่ เม็ดอาร์คนะคะพี่ๆดูได้เลยค่ะ อย่างเหมือนเดิมนะคะอย่างเรียงสวยกลุ่มครบทุกจุดนะตัวยงตัวย่างไม่มีรอยพูบไม่มีรอยพังนะคะของแท้ของเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะไม่มีรอยตำหนิเลย พี่ๆดูได้เลยนะคะ นี่ อ่ามาดูบันท้ายกันแล้วนะคะสำหรับบันท้ายนี้นะคะ ได้มาพร้อมกับตัวไฟนะคะไฟล่าง สภาพไส้กลมโตนะคะสีแดงตัดกับสีเทานะคะสวยๆงามๆเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการใช้งานไม่มีการคิดคูดเลยนะคะ นี่โลโก้เอ็กทานนะคะไม่มีรอยสนิม คันนี้ก็จะมีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยแล้วนะคะพีพีไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะคะไม่ต้องไปติดเพิ่มแล้วนะคะติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องนะ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตเปิด เปิดห้องสัมภาระให้เลกันสักนิดแล้วนะ เปิดห้องเก็บสัมภาระให้เลกันสักนิดหนึ่งนะว่าของเขามีความเป็นยังไงบ้างนะขาล่าง นี่ สำหรับการเปิดอ่า ห้องด้านล่างนะ ต้องไปห่างจากในตัวรถนะพี่น้องนะห่างได้ง่ายๆเลย นี่มาพร้อมกับสภาพสะอาดสะอาดนะอาจจะย้อนแสงนิดหนึ่งนะ แต่บอกเลยว่ามาพร้อมกับความไม่ความ ความเดิมอะแม่ กว้างกว้างนะคะพรมนี่ยังไม่อยู่เลยนะคะ แทบจะไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยนะคะสภาพสะอาดมากนี่ กว้างกว้างอยู่นะว่าไม่ได้นะพี่น้องนะ นี่ สำหรับอ่าไม้ด้านนะตรงนี้นะอย่าง <coughs> ของไม้นะคะอย่างสินทุ่งมาอยู่เลยนะ อย่างสินทุ่งมาอยู่เลยนะบอกเลยว่านี่ใส่ของไม่ให้นะ อันนี้เดี๋ยวจะใส่โลโลโลสเปรย์ให้ด้วยนะอันนี้พอดีรถเพิ่งเข้าไม่นะคะให้ดูในส่วนของเม็ดองค์เม็ดอ้างนะคะรอยซีลต่างๆอย่างอยู่เดิมๆเลยอันนี้เดี๋ยวเราจะใส่โลโล โลสเปรย์ให้นะพี่น้องนะ นี่ สภาพฝากระโปรงล่างนะคะมาพร้อมกับสภาพเดิมๆเลยนะคะพี่ๆดูได้เลยนี่ยังไม่กริบอยู่เลยนะ หัวนงหัวโนดไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนนะ เม็ดองค์เม็ดอาร์คนะคะยังเรียงสวยมากนะคะพี่น้อง นี่พี่ๆดูเลย ยังเรียงสวยนะ นี่ ชึบชึบชึบเลยพี่น้องดูได้เลยนะ ของไม่ของเดิมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ฝากรับลงเดิมเดิมโรงงานไม่มีเปลี่ยนไม่มีโทษนะคะพี่น้องนะพี่ๆด้วยเลย อ่า เดี๋ยวเรามาต่อกันที อ่า เดี๋ยวเรามาต่อกันตรงนี้แล้วนะพี่น้องนะ ก่อนจะไปดูภายในเนี่ยน้องเฟิร์นขออนุญาตนะคะ ดึงแมทอาร์คฝั่งนี้ให้ดูกันสักฮิตแล้วนะพี่น้องนะต้องดูกันให้ครบนะ ในส่วนของรถมือสองสำหรับใครที่ดูรถไม่ค่อย ดูรถไม่ทันนัดนะเดี๋ยวพันนี้ว่านดูรถไม่ทันนัดนะคะดูเป็นแต่อย่างดูแบบไม่ทันนัดนะน้องเฟิร์นแนะนำนะในส่วนของรถมือสองนะ ต้องดูในส่วนของแมทอาร์คทุกคันนะรถมือสองรถสวยเกรด เอ นะคะของเราทุกคันมีคุณภาพนะพี่นะต้องเรียงสวยครบกลมครบทุกจุดแบบนี้นะคะ นี่ สำหรับเบาะค่ะ เข้าไปดูในเบาะเลยนะคะมาพร้อมกับเบาะสีดำนะคะเป็นเบาะนั่งสีดำสภาพสะอาดมากนะคะไม่มีรอยคาดไม่มีรอยตำหนิเลยนะคะเจ้าของเดิมดูแลรักษามาดีมากและที่สำคัญ ภายใน body นะคะถือว่ากว้างอยู่นะเทียบเท้ากับพวกวีองวีออสเลยอะนะ เทียบเท้ากว้างขว้างอยู่นะพี่นะ หนังสบายเบาะนิ่ม นะคะเป็นเบาะนั่งไซเบลก็ยังทำงานได้ปกตินะยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะไม่เกิดการเสียหาย ตรงนี้นะคะมีในส่วนของการพนักแขนแล้วก็ใส่แก้วน้ำได้สองแก้วนะคะออปชั่นล้นมากนะ เล็กแต่จิ๋วนะ เล็กแต่จิ๋วนะคะคันนี้บอกเลยว่าออปชั่นเหลือๆล้นๆนะ คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆเลยพี่นะ คุ้มเกินราคามากๆเลยพี่จ๋าพี่ดูสภาพได้เลยนะ นี่พรมๆนะคะเราลงของใหม่ให้นะเพดานไม่มีรอยตำหนิเลยนะคะพี่น้อง นี่แผงประตูเดิมๆโรงงานนะจ๊ะ มีที่ล็อกเด็กด้านในให้ด้วยนะจ๊ะแม่นี่ล็อกได้ด้วยนะจ๊ะ นี่ ตัวยางต่างๆไม่มีผุไม่มีพังนะคะ เดิมๆโรงงานเลยนะคะ กระจกเราติดฟิล์มบล็อกแสงให้แล้วนะพี่น้องนะ เดิมๆมาทั้งคันนะจ๊ะ อ่า เดี๋ยวมาดูออปชันกันสักนิดนึงเนี่ยสำหรับคันนี้ออปชันมีอะไรมาให้บ้างนะคะ เริ่มจากแผงประตูด้านคนขับกันเลยนะคะ เริ่มจากแผงประตูด้านคนขับกันเลยนะคะ มาพร้อมกับ การปรับกระจก ระบบออโต้นะคะ พี่พี่ดูได้เลยนะ บอกเลยออปชั่นล้นมากนะคะ เท่าเทียบกับราคาพี่ราคาคือถูกมากนะออปชั่นขนาดนี้ ได้ปีใหม่ด้วยปี สองพันสิบแปด เลขไมล์แค่ สี่หมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นอะนะ พี่ดูแผงประตูได้เลยนะคะ หัวนงหัวน็อตนะ นี่ สภาพสะอาดสะอ้านมากนะคะพี่น้อง แผ่นพงแผ่นเพจนะคะ ยังอยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะ นี่รายละเอียดเชื่อมต่อต่างๆนะคะ รับประกันไม่มี ตกแต่งตัดต่อเสริมสร้างสีมาแต่อย่างใดนะคะ รับประกันสีแท้สีเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพี่นะ ของเรามั่นใจได้เลยพี่จ๋า ตรวจเช็คได้ทุกคันนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ รับประกันเลขไมล์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถตรวจเช็คได้นะคะ หากตรวจเจอยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนไปเลยค่ะพี่จ๋านะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูออปชั่นด้านในกันสักนิดนึงนะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมกับนี่พลาดไม่ได้เลยนะคะ คันนี้นะพี่นะได้ระบบปุ่ม start control ด้วยนะคะ เป็นในส่วนของ push start พี่จ๋าโอ้โห สภาพออปชั่นคือทันสมัยมากนะคะ ปี สองพันสิบแปด พี่นะนี่ เจ้าของเดิมใส่เพชรรอบข้างมาให้ด้วยนะคะ สวยๆ น่ารักเก๋ๆเลยแม่จ๋าช่องแอร์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ ตัวปรับกระจกนะคะ ก็มีเช่นกันนะ ตัวกันลื่นถนนต่างๆนะ ตัวฟงตัวไฟนะคะ นี่ เดี๋ยวกดเลขไมล์กันให้ดูสักนิดนึงนะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่นี่ ห้าหมื่นโลแม่จ๋าโอ้โห เลขไมล์คือน้อยมากนะคะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะพี่ พวงมาลัย multifunction รับสายวางสายควบคุมเครื่องเสียงนี่ พวงมาพวงมาลัยคือออปชั่นล้นมากนะคะ ฐานเกียร์ก็คือยังใหม่สภาพ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ นี่เบาะด้านหน้าพี่จ๋าเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ลวดลายตะเข็บต่างๆ คือเดิมๆมากนะคะ เพดงเพดานไม่มีรอยยันรอยเจิมนะจ๊ะ กุญแจ กุญแจได้ในส่วนของกุญแจรีโมทแบบนี้ไปเลยนะจ๊ะแม่จ๋า ออปชั่นคือล้นมากนะคะสำหรับคันนี้ บอกเลยว่า ใครที่กำลังมองหานะคะ รถเก๋งผ่อนถูกออปชั่นเยอะๆนะคะ คุ้มค่าเกินราคานะพี่นะต้องจัดคันนี้เลยนะ ไม่ซื้อไม่รู้จะว่ายังไงละ สภาพคือนางฟ้ามากนะคะ สวยๆงามๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ห้องเครื่องกันสักนิดนึงนะพี่นะ ห้องเครื่องของเราเป็นยังไงบ้าง ชึบชึบชึบ นี่ ห้องเครื่องนะคะ นี่มาพร้อมกับสภาพเดิมๆโรงงานเลยพี่จ๋าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจุด mark แต้มสีนี่อันนี้ก็คือเดิมๆจากโรงงานเลยจ้ะแม่จ๋านะคะ อ่าป้ายแดงเขา mark มานะพี่นะป้ายแดงเขา mark มานะคะถ้าเกิดว่าห้องเครื่องมีการตัดต่อเปลี่ยนแปลงสมสร้างสีมาแต่อย่างใดนะคะเม็ดอาร์คตรงนี้จะหายไปนะจ๊ะจะไม่อยู่แล้วนะคะ เม็ดองค์เม็ดอาร์คนะคะยังอยู่สวยเดิมๆโรงงานเลยนะคะ นี่เม็ดองค์เม็ดอาร์คนะคะยังอยู่สวยเดิมๆโรงงานเลยนะคะหัวนงหัวน็อตไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนนะจ๊ะแม่จ๋าแผ่นมอกก็มีให้ครบนะคะยังอยู่เดิมๆโรงงานเลยนะคะนี่ แผ่นกันความร้อนไม่ขาดหลุดลุ่ยนะจ๊ะ พี่ๆดูได้เลยนะคะ หม้อบงหม้อเบ็ดเราเช็คให้เรียบร้อยก่อนออกรถแน่นอนนะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะก่อนรับรถนะคะเช็คสภาพขนส่งให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องของมันของเหลวให้เรียบร้อยเลยนะจ๊ะแม่จ๋า นี่คานหน้าเดิมๆไม่มีบุบเบี้ยวไม่มีรอยชนมาอย่างแน่นอนนะคะ นี่ ชึบ เป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆจ๋ากับที่น้องเฟิร์นได้พามารีวิวคันนี้นะคะโดนใจลูกค้าหลายๆคนเลยใช่ไหมคะกับเจ้า MITSUBISHI ATTRAGE นะคะ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะคะคันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด ได้ระบบปุ่ม push start หน้าจอ touch screen เลขไมล์แค่ สี่หมื่นเก้าพัน โลหรือว่า ห้า ตีว่า ห้าหมื่น โลนะตีว่า ห้าหมื่น โลนะคะกลับมาเลขภาษากลางแล้วแล้วนะ แรงตายฟังไม่ชัดก็สามารถโทรมาหลังไมค์ได้นะพี่น้องนะน้องเฟิร์น พูดใต้แล้วพี่ๆฟังไม่ถนัดก็สามารถอ่าโทรมาคุยหลังไมค์ได้นะคะคลิปนี้ขออนุญาตสลับก็อ่าสลับกลางใต้นะคะพี่นะเผื่อคนใต้เขาอยากฟังแบบบ้านๆนะน้องเฟิร์นจัดให้เลี้ยวนะคะพี่นะก็ในส่วนของคันนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะได้นะคะ MITSUBISHI ATTRAGE หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะคะปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะเลขไมล์แค่ ห้าหมื่น โลนะคะกับราคาแค่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะประวัติดีจัดเต็มฟรีดาวน์นะคะใช้เงินออกรถเริ่มต้นแค่ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเนี่ยคันนี้ผ่อนแค่ สี่พัน กว่าบาทตลอดสัญญานะพี่นะใครอยากจะได้บอกเลยว่ารีบจัดเลยนะคะช้าหมดอดแน่นอนนะคะมัวแต่มองเพื่อนเอาไปขับแน่นอนนะพี่นะ หากสุดท้ายนี้นะคะหากน้องเฟิร์นพูดอะไรผิดไปนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสุดท้ายนี้นะคะน้องเฟิร์นฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเพื่อเปิดการมองเห็นให้น้องเฟิร์นหน่อยนะคะเพื่อไม่พลาดสาระคลิปดีๆคลิปต่อไปนะพี่นะฝาก คอมเมนต์มาได้เลยนะคะโทรหาน้องเฟิร์นได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ สอง หก แปด แปด นะคะ save เบอร์ add ไลน์เบอร์นี้มาได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านะคะใครสนใจอย่ารอช้าเลยนะคะรีบกริ๊งกริ๊งมาได้เลยจ้ะพี่จ๋า